เมื่อรถยนต์ส่วนใหญ่ถูกออกแบบให้เหมือนกันหมด Four Stroke Rumen ก็คือการแหกกรอบอย่างมีศิลป์ รถคันนี้เกิดจากความฝันของ Roumen Antonov วิศวกรและนักออกแบบชาวบัลแกเรีย ที่หลงใหลในความงามของรถคลาสสิกยุค 1930 และต้องการรื้อฟื้นความหรูหรานั้นกลับมาอีกครั้ง ต้นทศวรรษ 2000 เขาได้สร้างรถที่มีชื่อว่า Four Stroke Rumen เพื่อแสดงให้เห็นว่าศิลปะและวิศวกรรมสามารถผสานด้วยกันอย่างลงตัว มันถูกเผยโฉมครั้งแรกที่ Paris Motor Show ปี 2002 และตามด้วย Frankfurt Motor Show ปี 2005 สร้างความฮือฮาอย่างมาก แถมยังมีหน้าตาเหมือนรถ Bugatti Type 57 SC Atlantic ที่ดูย่อส่วนลงมา ตัวรถออกแบบจากคาร์บอนไฟเบอร์บนโครงเหล็ก มีความโค้งมนทุกสัดส่วนบนตัวรถ ภายในหนังแท้และไม้แท้ ตรงตามแบบของรถในยุคนั้น แม้หน้าตาจะดูย้อนยุค แต่ก็ผสานเข้ากับเทคโนโลยีได้ร่วมสมัย โดยใช้เครื่องยนต์ 3 สูบ 998 ซีซี ให้กำลังราว 68 แรงม้า แถมยังมาพร้อมเบรก ABS ความโดดเด่นของมันอยู่ที่ความละเอียดทางงานศิลป์ ทุกชิ้นส่วนถูกรังสรรค์ด้วยมือทั้งสิ้น ไม่ใช่เพื่อความเร็ว แต่เพื่อความงามและเอกลักษณ์